สวัสดีค่ะ พบกับรายการแม่มณีรีวิว วันนี้นะคะก็จะมารีวิว ขนมบราวนี่นะคะจากวังหลัง ซึ่งได้ไปเที่ยวทางวังหลังมานะคะ ในช่วงวันหยุดที่แล้ว ก็เลยนะคะ ลองดูบราวนี่เจ้านี้มาแทแดน คือเห็นเขาบอกว่าบราวนี่เจ้านี้คืออร่อยมาก แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ชิ้นละแค่ 10 บาทเท่านั้นเอง ก็เลยอยากลองดูนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เพราะว่า ไปครั้งแรกนะคะ แล้วก็ได้ซื้อบราวนี่เนี่ยมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงมาลองกันดีกว่า แพ็กเกจน่ารักมาก เขามีให้เลือกหลายรสชาติมากเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมาเป็นเซตอยู่แล้วนะคะ ก็เลย เลือกอันนี้มา โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็ เป็นหน้ากล่องอันนี้นะ คือแบบ แพ็กเกจนี้เขาน่ารักดีนะ ชิ้นละ10 บาทเองค่ะ น่ารักด้วย โอเค นี่นะคะก็6รสชาติ แต่ว่ามันก็น่าจะเหมือนกันนิดหน่อย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือเขามีให้เลือกหลายรสชาติมาก แต่ว่า ด้วยคนเยอะแล้วก็เลือกไม่ทันนะคะ ก็เลยซื้อแบบเป็นเซตแบบนี้มาเลยนะคะ เขาก็จะมีแบบใส่ไว้ในนี้อยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่า มาเลย หอมนะ อู้ ดูสิ มีหลายรสเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมชิ้นแรกกันก่อนค่ะ นี่นะคะก็ชิ้นไม่ได้หนามากนะคะ ก็นี่นะคะความหนาของ มันน่าจะเป็นบราวนี่แบบ size mini ที่มัน ไม่ได้ชิ้นหนาจนเกินไป แต่ว่าไส้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มันไม่กวงอะค่ะ มันเป็นบราวนี่แบบ ไส้แน่นๆนะคะ เนื้อแน่นๆ เนื้อไม่กวง นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน หอม กลิ่นช็อกโกแลตคือแบบเต็มที่อะ ทุกคนเห็นไหม อร่อย มันหนึบมากอะแล้ว มันเขาเรียกว่าอะไรอะ เนื้อมันแน่นมาก เนื้อมันไม่ใช่บราวนี่แบบ ร่วนๆนะคะ มันเป็นเนื้อบราวนี่ที่แน่นมาก เฮ้ย อร่อย แล้วเนื้อบราวนี่เข้มข้นด้วยค่ะ หวาน หวานกำลังดี ไม่หวานจนเกินไป แล้วก็ไม่ขมด้วย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย อ นี่นะคะ มีอีก2รสชาติ ที่น่าจะ อันนี้ไม่รู้มันเป็นหน้าอะไร แต่ว่าน่าจะเป็นแยม อันนี้น่าจะเป็นแยมบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นบราวนี่สตรอเบอรี่นะคะ โห แต่มันก็ เข้มข้นเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราลองกินนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นหน้าแยมสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน นี่ เห็นไหมเอ่ย น่ากินมาก อร่อย มันไม่กวง มันไม่ร่วน เนื้อมันแน่นมากค่ะทุกคน บราวนี่นะคะ บ้าน เตาอบบราวนี่นะคะ คือมันแบบมันดีมาก ตลาดวังหลังนะคะทุกคน ชิ้นละ10บาท อร่อยมาก ต้องไปลอง อร่อย อันนี้มันเหมือนมันมีแยมแบบ แยมสตรอเบอรี่ด้วยนะ อร่อย แล้วเขาก็มีวิธีเก็บรักษาด้วยนะคะ เขาบอกมาว่า วิธีเก็บรักษานะคะ ถ้าแช่ตู้เย็นจะอยู่ได้ 14 วัน แต่ถ้าเกิดว่าเอาไว้นอกตู้เย็นนะคะ ก็จะเก็บได้ 7 วันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากกินแบบว่าบราวนี่แบบ หนึบๆนิดนึงอะค่ะ เอาแช่ตู้เย็นเพียง 10 นาที มันก็จะออกแบบแข็งๆหนึบๆนิดนึง อันนี้ก็คือได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะกินบราวนี่แบบฉ่ำๆ เขาก็จะให้เข้าไมโครเวฟนะคะ แค่ 15 วินาทีเท่านั้น ก็จะได้บราวนี่แบบเนื้อฉ่ำๆ แต่นี้คือแบบ อร่อยแล้วมันเนื้อมันแบบ เนื้อมันแน่นมาก แล้วมันเหมือนมันมีแบบ ความเหมือนเป็นลาวานิดๆอยู่ข้างในอ่ะ อร่อย อร่อยมาก ทุกคนต้องไปลองนะ ชิ้นละแค่10 บาทเท่านั้นนะคะ บราวนี่บ้านเตาอบนะคะ ที่ตลาดนัดวังหลัง ใครที่ผ่านไปแถวศิริราชนะคะ หรือแบบไปไหว้พระแถวๆแบบใน เขตนู้นนะคะ ก็สามารถแวะไปซื้อที่ร้านนี้ได้เราแนะนำเลยว่าคือ มันอร่อยมากจริงอะ ไม่ขมจนเกินไปแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือบราวนี่เนี่ยเนื้อไม่ได้ร่วนเนื้อมันหนึบมันแน่นนะคะแล้วก็ อร่อยทุกชิ้นเลยแล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายรสชาติเลยนะคะยังไงก็ไปลองกันดูนะวันนี้ก็ ขอตัวไปกินที่เหลือก่อนนะคะ อร่อยมากแล้วเดี๋ยววันหลังถ้าเรามีอะไรดีๆนะคะที่จะมาแนะนำให้ทุกคนก็ จะมาแนะนำให้ทุกคนอีกนะ วันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ